ก็เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ Workshop หรือเรียกว่าเป็นการเก็บคะแนนก็ได้ ซึ่งทุกคนก็ทำกันอย่างเต็มที่ ทำให้เหน็ดเหนื่อยไปตามๆกันครับ
วันนี้เหนื่อยเลย เจอคลาสเต้นแต่คลาสแรกเลยไม่ไหว
ตายคลาสเต้นนะ
คลาสแรกเลย เหนื่อยสุด
อ๋อชวนเล่นกลครับ เล่นกล
กลเอาไว้หลอกสาวๆใช่ไหมนะ
แบบคลายเครียดก่อน เจอเรื่องแบบเครียดๆมาทั้งวันแล้ว
ฮัลโหลคุณแม่ ก็มาพูดถึงว่าอะไร เนี่ยเพิ่งเสร็จ
แม่บอกว่า วันๆอยู่บ้านไม่เห็นซ้อมร้องเพลงเลยร้องเพลงตอนแม่หลับแล้วแม่จะรู้อะไร แม่บอกว่าตอนออกจากบ้านฉันเห็นพ็อปแกเยอะมากเลย แม่ก็งงเห็นมีที่ใดผมมีอะไร จะไปประกวดนางงามหรือจะไปทำอะไร แหมตอนร้องเพลงเขาก็ต้องซุ่มๆเอาไว้ ใครก็จะไปร้องโชว์เขามาโชว์กันที่นี่ เหนื่อยมาก
ตั้งใจว่าไงบ้างพรุ่งนี้ทำให้ดีที่สุด
เออขอให้แบบ
สนุกที่สุดอ่ะ
ใช่
ขอให้สนุก
มาละ
หนูกล่องเสียงบวมอะกินยา แล้วก็ยานอนหลับเอามาด้วยค่ะเพราะวันนี้ดูท่าจะนอนไม่หลับ ตื่นเต้น กินยานอนหลับไปแล้วเรียบร้อยสู้ๆ
และในสัปดาห์หน้าจะเป็นวันสุดท้ายที่จะตัดสินว่า ใครจะได้เป็นนักล่าฝัน เบื้องลึกเบื้องหลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง พลาดไม่ได้นะครับ